หมอโอ๊คพาทัวร์บ้านเขาใหญ่ บรรยากาศดี อลินอลันชอบไปมาก เปิดบ้านเขาใหญ่วิวสวยอากาศดีๆค่ะนอกจากจะมีบ้านที่เมืองกรุงแล้ว คู่รักหมอโอ๊คสมิธและโอปอล์ปานิสรา ก็ได้ไปปลูกบ้านหลังงามไว้ที่เขาใหญ่ด้วยอีก ซึ่งในแต่ละปีก็จะพาลูกชายลูกสาวฝาแฝดอลินอลันไปเที่ยวพักผ่อนตลอด ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ใกล้กับนางเอกเต้ยจรินพรทำให้มีโอกาสไปมาหาสู่กันบ่อยครั้ง และล่าสุดหมอโอ๊คและโอปอล์ก็พาสองทายาทไปเที่ยวไปเล่นบ้านที่เขาใหญ่ พร้อมระบุว่าหลบมาพักบ้านเขาใหญ่ หลังฝนตกบรรยากาศดีมากๆครับ แถมงานนี้ก็มีนาเต้ยคนสวย มาช่วยสอนน้องอรินทำชาจากสวนอีกด้วย น่ารักจริงๆค่ะ